ถึงแล้วนะครับโรงแรม
หนูเพิ่งเคยมา
<laughs> เพิ่งเคยมาครั้งแรก ถึงแล้วนะครับผมเดินทาง
ทำไมรู้สึกเหมือนเห็นนักข่าวอยู่โรงแรมเดียวกัน หน้าคุ้นหมดเลย
คุณเหมือนย้ายกรุงเทพมาไว้ที่นี่ เห็นหลายสำนักเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
นักข่าวทนาย
เดินขึ้นมาปุ๊บก็มี อมรินทร์ ขับรถเข้ามาพอเดินขึ้นมาก็มีเนชั่น พอจะขึ้นลิฟต์ก็เจอช่อง3สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ครับผมตอนนี้ผมก็ มาถึงที่พักแล้วนะครับผม ที่พักก็ อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนี่แหละ เมื่อกี้นะครับตอนที่ผมอยู่ข้างล่างนี่ตอนที่เดินขึ้นมาเนี่ย นักข่าวอยู่กันเต็มเลยครับผม เห็นมีทั้งอมรินทร์เนชั่นแล้วก็ช่อง3แทบจะ ทุกย่างก้าวนะครับ ตอนเดินขึ้นมาก็เจออมรินทร์นะครับขึ้นบันไดก็เจอช่อง3ขึ้นลิฟต์ก็เจอเนชั่นนะครับแล้วก็เดินลงไปข้างล่าง ก็เจออีกเจอไทยรัฐนะครับผมเมื่อกี้ผมไปเอา มือถืออยู่บนรถแล้วก็เสื้อผ้าเดินกลับขึ้นมาเอ้า เจอ พิตินะครับผมพิติแล้วก็มีหลายๆคนช่างภาพต่างๆก็เตรียมเหมือนเตรียมของเตรียมต่างๆเนี่ยเตรียมกล้องเพื่อที่จะสัมภาษณ์ก็คงจะเป็น สัมภาษณ์ที่ลุงพลได้ นัดไว้นะครับผม ลุงพลได้นัดไว้แล้วก็ อาจจะมีการสัมภาษณ์แต่ว่าคิดว่าน่าจะดึก เพราะว่าเท่าที่ทราบตอนนี้คือลุงพลเนี่ย รอทีมทนาย มาจากสนามบิน ซึ่งวันนี้เนี่ย สนามบินที่ดอนเมืองก็คือ มีฝนนะครับมีฝนทำให้เครื่องเนี่ยดีเลย์ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ เดินทางจากสนามบินมาถึงที่นี่น่าจะประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงครับผมเกือบ2 ชั่วโมงก็ดึกนะ ประมาณ 4-5 ทุ่มแต่ว่าเขาก็คงจะรอกันครับเพราะว่า เป็นข่าวที่คนให้ความสนใจเผื่อทันสกู๊ปตอนเช้า ก็น่าจะทันครับ วันพรุ่งนี้ซึ่งในตอนแรกเนี่ย เป็นวัน อ่านคำพิพากษานะครับ แล้วก็รอ ช่วงท้ายนี้ประมาณ3 เดือนเนาะ แต่ว่าก็ แล้วช่วงหลังเราก็มีการเคาน์ดาวน์7 วัน 6 วัน 5 วัน 3 วันมาเรื่อยๆก็ลุ้นตลอดนะตัวผมนี่คือลุ้นมากๆเลยแหละ แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับน้องเมย์ก็มานะครับนี่น้องเมย์ <laughs> น้องเมย์ก็มานะครับ ก็คืออยากจะให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับลุงพลป้าแตนนะครับผม อยู่ตลอดนะครับผมก็ให้สู้ๆนะครับ ก็ สำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยคือ ผมก็ยังคิดนะ พรุ่งนี้เช้า นักข่าวคือตอนนี้ในโรงแรมเนี่ยเยอะมากพรุ่งนี้เช้าก็คงจะดูวุ่นวายในตอนเช้าพอสมควรจะมีภาพไหมแบบว่า กิจกรรมตอนเช้าถ่ายภาพหรือว่ากินข้าวกินอะไรเนี่ยตอนเช้าบรรยากาศอาจจะมีนะ อาจจะมีเพราะว่า มันเหมือนบรรยากาศที่กกอกนะครับบรรยากาศที่กกอกก็มีถ่ายภาพกิจกรรม ต่างๆนักข่าวจะตามไปนะผมพรุ่งนี้เช้าไม่แน่เพราะว่าคง นักข่าวก็คงรอที่นี่จนไปถึงที่ศาลจังหวัดมุกดาหารในตอนเช้าถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรนะผมจะไม่มีอะไร ตาม คำว่าไม่มีอะไรหมายถึงว่า คือข่าวน่ะ มีการนัด เรามีการนัด ฟังคำพิพากษาพรุ่งนี้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยจากข่าวนะ ย้ำว่าจากข่าว ว่ามีการเลื่อนการอ่านคำพิพากษาแต่ท้ายที่สุดแล้ว คู่ความนะผมคู่ความก็ต้องไปอยู่ดีแล้วก็ไปฟังว่า พอเลื่อนแล้วเนี่ยวันไหนจะเป็นวันนัดอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้ก็ต้องไปอยู่ดีนะผม ไปฟังนะผมไปฟัง แล้วก็พอฟังเสร็จแล้วเนี่ย คิดว่า เหมือนกับ คิดว่าป้ากับลุงเนี่ยน่าจะตีรถกลับไปที่จำปาดงเลยนะครับผมคงไม่ได้พักต่อส่วนผมกับเมย์เนี่ยคง อาจจะ ก็ดูสถานการณ์ก่อนถ้าหากว่าไม่ดึกมากเนี่ยคงตีรถยาวไปที่ ถ้าดึก เย็นก็คงตีรถยาวไปที่อุดรแต่ถ้าหากว่าไม่เย็นมากเนี่ยก็คงอาจจะแวะไปที่จำปาดงแป๊บหนึ่งนะครับไปดูบ้านก่อนแต่ว่าพี่ดีก็ดูแลให้อยู่นะครับผมพี่ดีก็ดูแลให้อยู่ ถ้าหากว่าตีไปที่อุดร วันพรุ่งนี้ตอนเย็น แล้วก็ วันที่1ก็อยู่ที่อุดรต่อ แล้วก็ต่อด้วยวันที่2ก็จะอยู่ที่อุดรนะครับ เพื่อ ไปหาหมอนะครับ FC โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่าสถานการณ์ให้ FC ได้ ทราบสถานการณ์ที่อยู่ที่นี่ตอนนี้ ว่าในครั้งนี้เนี่ยมีนักข่าวมา รอกันเยอะนะครับผมมีนักข่าวมารอกันเยอะหลายสำนัก ก็ คิดว่า พรุ่งนี้ก็น่าจะ ได้ออกจากที่นี่ประมาณสักประมาณไม่เกินเที่ยงนะผมไม่เกินเที่ยงก็น่าจะ ออกจากมุกดาหารไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY อัปเดตสถานการณ์ เกาะติดสถานการณ์ ที่โรงแรมนะผม คิดว่าอีกชั่วโมงครึ่งลุงพลน่าจะมาถึงโรงแรมครับผม อุ๊ปส์
นั่งแล้วบอกว่า ไม่ได้เลย
เป็นไงบ้าง
นั่งเจ็บ
เมย์ เป็นไงบ้างเมย์เรามาซื้ออะไรตรงนี้
เรามาซื้อเครื่องปรุงสำหรับทำสปาเกตตี้ให้เด็กๆนะคะ ซึ่ง เสาร์อาทิตย์เนี้ยเนี่ยเมย์กับพี่เหน่งไม่อยู่นะ เลยคิดว่าเดี๋ยวเลี้ยงเป็นอาหารน้องไปก่อนแล้วก็เรากลับมาเราเสร็จภารกิจเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะ
ค่อยติดต่อ
ไปต่อโครงการบ้านปันสุขเพื่อนบ้านปันสุขในวีคอาทิตย์ที่3นะคะ
ใช่ใช่โอเคก็เดี๋ยวนะครับ พอดีว่าวันนี้ติดธุระ <laughs> แล้ววันนี้กับเมื่อวานก็ไปธุระมา เดี๋ยวยังไงเราก็ให้น้องเขา มีปาร์ตี้นิดหน่อยไปก่อน นะครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายคุณเด็กชายยุทธศักดิ์
โทรศัพท์
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับอร่อยครับวันนี้
กินอะไรคะผู้ใหญ่
เขาเรียกว่าสปาเกตตี้ มาชิมดูก็อร่อยนะครับ เด็กๆคงจะชอบ โดยเฉพาะเด็กชายยุทธศักดิ์ <laughs> ขอเบิ้ลนะครับ
ต้องขอขอบคุณ คุณหน่งคุณเมย์เนาะที่
ขอบคุณ
ค่ะ
คุณเหน่งนะครับ
ค่ะค่ะ
และคุณเมเดย์เนาะ
ค่ะค่ะเมเดย์
ที่ เลี้ยง
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ให้น้องๆนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะน้องเหมา
โดยเฉพาะน้องเหมานะครับ ผมเป็นตัวแทนของน้องๆ ก็ขอขอบคุณนะครับ ชิมก่อน อร่อยมากๆ คงจะถูก ชอบใจเด็กๆนะครับ รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆพอดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกินสปาเกตตี้แล้วค่ะ
ครับ
โค้กด้วย ซื้อโค้กซื้อเป๊ปซี่มาค่ะ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ เออ
ถ้าใครยังไม่ ถ้าใครกินหมดแล้ว เพิ่มได้นะ
ครับ
มีเยอะ ขอบคุณแม่ครัวยายดีหรือยัง
ขอบคุณครับ
น้องหนูนา น้องหนูนามากินสปาเกตตี้เร็ว เอ้าทำไมหนูนา
กินไม่เป็น กินน้ำโค้กไหม
มากินน้ำโค้กเร็ว
เป็นมานี่
นี่ค่ะ
ก็มันเป็นมาได้เหรอ
เติมได้เด้อ เติมได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเหน่งคุณเมย์มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ